สวัสดีครับพี่น้องครับ ยามสายๆวันเสาร์ครับโอ้มันมืดนะครับเนาะ พาเบิ่งผู้จัดการขายก๋วยเตี๋ยวครับนี่ครับร้านกับหกๆสิครับเนี่ยพูดนะเสร็จเลยครับพูดนะ ช่วงว่าร้านหกเสร็จไงเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม <laughs> นี่ครับ นี่ เป็นไงมื้อนี้ออเดอร์หลายบ่ ครับมีพี่น้องเพิ่นโทรมาสั่งนะครับเนาะหลายเจ้าครับ ใกล้เที่ยงครับผม อยู่ในร้านก็สิมีนี่พร้อมครับเนี่ย มีแคบหมูนะครับเนาะแล้วก็สิมีเกี๊ยวทอดครับ ยุคต้องปรับตัวครับขายแบบไปส่งเพิ่นเอาครับให้มันโทรมาสั่งนะครับเนาะแล้วก็ไปส่งครับ มื้อนี้มีจักเจ้าไปส่ง
สาม
สาม เป็นเบิดเหมือนเนาะเดี๋ยวเปิดแฟลชกันนะ เออเอาจัดไป เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น อันนี้ของเจ้าเลยเนี่ย
อันนี้ขอโทษขอสั่งไว้
เอา ครับ น้ำซุปครับเริ่มบกแล้วครับ อันนี้เป็นไก่ตุ๋นครับไก่ตุ๋น สิมีหน้าอกไก่พร้อมนะครับหน้าอกไก่เป็นแบบใดมาพี่น้องเบิ่งนำแหน่ ที่พอได้ฉีกนี่บ่
จับได้เลยไหม
นี่ครับเป็นชิ้นๆครับ หน้าอกไก่แบบนี้ครับเอาไว้ได้ฉีกนะครับเนาะ
เข้ามาปลาดุกไปแล้ว
ร้านนี่ก็อยู่ เพชรเกษม 48 แยก 37 ครับอยู่หน้าถนนเลยครับนี่นี่ครับ ติดถนนครับฝั่งตรงข้ามสิเป็นร้านส้มตำครับพี่น้องครับ ผมอยู่ฝั่งสามแยกเนี่ยพอดีครับนี่ อ่ะสี่แยกเนาะสามแยกกันมาโอ้
เสร็จแล้ว
คนสั่งไว้เดี๋ยว
อืม
พามาชมครับพี่น้องคนว่าเอ้าขายก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยมาขายคือกันครับยามเช้าก็สิขาย ผมสิไปขายไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับเนาะแล้วก็กับข้าวเป็นถุงครับ นี่ครับ สายๆมากับผู้จัดการผมขายก๋วยเตี๋ยวครับกับน้องอีกคนนึงครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ด ออเดอร์ที่เป็นสั่งนะครับเนาะ น้องเขียนให้เพิ่นพร้อมนะครับเพิ่นสั่งหลายคนครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่พิเศษบ่พิเศษพร้อมเลยครับ แม่นว่าผู้จัดการ
10ถุงกับ10อย่าง
10ถุงก็ต้องเขียนให้เพิ่นครับ พอได้ขายนะครับเนาะ ถ้ามาซ้อมครับมาซ้อมผู้จัดการขายของ
จะซ้อมหลายบริษัทให้บ่ทัน
เดี๋ยวนี้ถ้วยบ่ได้ใส่ครับบ่ได้นั่งครับมีโต๊ะแต่บ่ได้นั่งนะครับเนาะเพิ่นบ่ให้นั่งครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งหม่องโต๊ะนั่งครับโต๊ะนี่เพียบครับพี่น้องครับ นี่ครับ ให้เพิ่นมานั่งรอซื่อนะครับแต่บ่ได้นั่งกินครับ ช่วงนี้ดีบ่ต้องล้างถ้วยครับ <laughs> แต่ก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับเนาะคนมาเต็มร้านช่วงเที่ยงครับ
จริงแต่พ่อ
นี่ครับถุงละจักบาท
40แล้วแต่เขาสั่ง
แล้วแต่สั่งได้ครับตามต้องการ30
20ก็ขาย
20ก็ขายเอาแทนเด็กหน่อยนะครับเนาะ เริ่มจากเด็กหน่อยก็20 30 35 40 50ผลครับเกาเหลานะครับเนาะ แม่นเนาะผู้จัดการ
ได้หมดอ่ะ
ได้เบิร์ดแน่นอนนะครับ
หน้าตาดีกินฟรีไปเลย
โทนคักเนาะ ค่าแตะขี่โมที่ประทันได้ถึกได้อีกอะ
โอ้ย นี่นะน่อง
นั่นนะไล่เขาอีกแล้วนะ จากไล่โรงเรียนจากไล่ส่งสั่งของครับ เด็กหน่อยก็เรียนออนไลน์เสมอครับ ในหน้าถนนก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับรถแล่นจะเสียงดังนะครับเด้อนี่ครับ
เอาไปวางไว้เลย
แยก13
เออแยกกัน
เดี๋ยวไปส่งครับนี่ผมกลับมารอไปส่งก๋วยเตี๋ยวครับ ผู้จัดการนี่ใส่ผมขนาดนะครับผมเป็นผู้ใส่ผู้จัดการเนี่ย ไปขายไกลแล้วก็รอมาส่งของอีก
เสร็จเจ้านี้เดี๋ยวอีก11ถุงแยก
มีแยก13แยก20
เออ
สองเจ้าเท่านั้นมาไปส่ง
เออก็จะมีมาอีกเจ้านึง
มาเอาเอง โอเค
แป๊บนึงนะครับ
ครับ แจกครบยังเจ้าเนี่ย
ได้เลย เสร็จแล้วใส่น้ำ
พามาชมบรรยากาศครับพี่น้องครับว่าวันเสาร์นะครับเนาะ เสมอมันกะจังซี่แหละครับอาศัยเพิ่นโทรมาสั่งนะครับเนาะแล้วก็ไปส่งเพิ่น เพิ่นบ่ให้นั่งกินอยู่ร้านครับ
เราออกไปเลยป่ะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวออกไปเลยป่ะ
เราจังหน่อยก็ได้เดี๋ยว ค่อยไปก็ได้ดอก เฮ็ดให้เพิ่นก็ได้เพิ่นมาสั่ง
เอาอย่างแม่
ของผมมาม่าสองก้อนครับ
ใส่ถุงนะเพิ่นนะ
ครับ
ถ้วยฟองบ่มีเพิ่นว่ามันจังได๋
เพิ่นไปกินของเพิ่น
อ๋อ
มาม่าก็สองก้อนสองถุงเลยเนาะ
ครับมาม่าครับลวกเส้นครับพี่น้องครับ
เปล่าเปล่า
<laughs> เร่งไฟแล้ว
5:30แล้ว
สิขายได้ช่วง5 โมงไปหาเที่ยงเนี่ยครับสิขายเพิ่นสิมาหลายนะครับเนาะ ช่วงเช้าเป็นไงผู้จัดการ
เรื่อยๆ
นางแนมมึงหน้ากันอยู่ <laughs>
เก้าถุงจะเจ๊
มีขนมตาลมานะพี่น้องครับนี่ขนมตาล
ฉันเอาไปฝาก
พูดครับผู้ซอยเพิ่น มีแต่คนสมบูรณ์พี่น้องเห็นบ่ครับ <laughs>
เอาจริงเข้าเหรอ ช่วงโควิดนะเนี่ย ไม่ค่อย
บ่ได้ไปไสกันเลยครับอัน โควิดระบาดนะครับเนาะว่าสิไปหาพี่มดแดงก็บ่ได้ไปได้แต่เว้าครับ
เออพี่มดแดงไม่ได้ไปหาเจอ
มีแต่ว่าสิไปหาเพิ่นบ่ได้ไปจักเทื่อโดนแล้ว รถมาส่งของ รถหลายครับรถจะเสียงดังครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามมาตั้งใจนะครับเนาะฝากกดติดตามไว้เด้อครับเด้อมาพอกันใหม่ก็ได้ครับ อยู่กันจังซี่แหละครับยามเช้าก็ขายไก่ย่างยามสวยๆมากอะ มาซอยส่งก๋วยเตี๋ยวครับ ครับ
แล้ว
อ่ะไปแล้วผู้จัดการสวัสดีครับขอบคุณครับพี่น้องครับไปแล้วครับ